สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายพรรัชระขาขันมาลีอยู่ชั้นป .5 ทับ8เลข, 22, ขเที่22วันนี้ผมจะมาอ่านภาษาอังกฤษบทที่หนึ่งนะครับยูนิตวันบทที่หนึ่งรูเลอร์ เพนซิลดินสอชาเพนเน่กลบดินสออีเลเซอร์ยางลบเพนซิลคัลเลอร์สีไม้เพนปากกาเซอร์กันไกลกูกาวอเตอร์ฟลายผีเสื้อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เบสบอลเบสบอลชีราบยีลับดัฟเฟิลโลมาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลบานาน่ากล้วยข้อเขย่าจอร์ชีเทนนิสเทนนิสมีม้าสัตว์ ฟุ Football, sport, ้ดผลไม้สปอร์ตกีฬาแคนไอแ h บอารูเลอร์ผีดได้โปรดเฉินต้องการไหมมันทัดเย็ดเนียยูอาร์ได้เลยสำหรับคุณ thank you ขอบคุณยวเินดีด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอ,ะ,อะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are they in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ some students are going home นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน w h a t time is it เวลาเท่าไหร่ a s b e b l well. การชุมนุม uniform เครื่องแบบ pay hey, time เวลาเล่นเวลาว่า history ประวัติศาสตร์ geography ภูมิศาสตร์ it technology โโสารสนเทศ office ออส,สำนักง,งาน What h a v e Lisa got on Tuesday morning? Lisa ทำอะไรสบายวันพฤหัสบดี She she has got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? Jack ทำอะไรเช้า Jack ทำอะไรเช้าวันอังคาร He has he has got geography and music. เขาเรียนเขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี h ฮสลิ s าก็คลาสอัคควอเตอร์พาร์ทเชนลิซาทำลิซ่ามีเรียนตอนเวลา10นาฬิกา15นาทีไหม n นงชีแฮสไม่มีอิติสเท m ามันเป็นเวลาว่างแฮ v e ฮสยูก็อัคควอตอาร์อดวัน คุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes I have ใช่ฉันมี No I have ศูไม่ฉันไม่มี Has he got his history on Tuesday morning เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม You Yes he has ใช่เขามี No he has ศูไม่เขาไม่มี Can I ask you some questions ฉันสามารถถามคุณสักคำถามได้ไหม Yes of course ได้เลย What have you got on Wednesday morning คุณทำอะไรเช้าวันไอทำอะไรเช้าว,วันพุธ I got I, I got history and math ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ c o a เออสื้อ c o a พ put on สวมใส่เสืจบสิน้น จบเสร็จสิ้นเลิกบายคาโดยรถยนต์บายบัสโดยรถบัสบายเทนโดยรถไฟอเวสม่ำเสมอซ้ำทามบางครั้งเนเวอร์ไม่เคย I away walk to school ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by c a ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by b u อบายไ s o m e บคบางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ .I never go to school by car. or walk to school. ฉันไม่เคยไปฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์ on, หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus I n e v e ฉันไม่ฉันไปโดยฉันไปโดยรถบัสสมเสมอ I never walk to school ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to school เอตซูเปอร์มา คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No they don't ไม่ใช่ They never go by train พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ d a r s can go to school by bicycle เขนไปรถ นไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes he does Yes he does ใช่แล้ว He always go by bicycle เขาไปโดยรถจักรยาน How do the teacher go to school คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้วขอบคุณครับ